เช้าแล้ว อึบ นั่นเชียว คว้าตะกร้า ไป
เอาขวดน้ำมาด้วยนะ ไม่เอา
อะไร
ปิดไฟด้วย
เปิดไว้ไม่ได้เหรอ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน หนาวไหม
หนาว
อย่าเลิก <laughs> หนาวไหม
หนาวเหมือนกัน
หนาวเหมือนกัน นี่ ไหนเอาหน้ายังไม่ได้ทาแป้งอะ ทาก็ตัว นี่ทาแป้งทาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช้านี้นะจ๊ะ อาบน้ำแล้ว นี่ แต่งองค์ทรงเครื่องก่อน เดี๋ยวเข้าครัว ไปช่วยกันทำกับข้าว
ทำไม่ได้
ฮะ
ทำไม่ได้กู
ทำไม่ได้เหรอ ร้องเพลงได้อย่างเดียว
ร้องเลย
ที่คาดผมอะหายไปแล้ว
โอ้โห
ใครลักไปก็มั้ง เช้านี้ เช้ามาก็จะต้องนี้ทุกคน ออกมาจากห้องนอนแล้วก็ต้องอาบน้ำเลย อาบน้ำแล้วก็จะต้องแต่งตัวก่อน ทาแป้งทาปูนหวีผม ยามเช้านะ เช้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้จ้ะ สำหรับชีวิตประจำวันของยายดอกไม้นะคะทุกคน เห็นไหม หวีผมแล้ว แต่งตัวแล้ว กระจก <laughs> ฉันเห็นกระจกแล้วฉันก็ขำ <laughs> ถุงพลาสติกก็ไม่ให้เอาออกนะจ๊ะ <laughs> กลัวจะเก่า <laughs> เอาไว้อย่างนั้นนะจ๊ะ กระจกอะ <laughs> พลาสติกต้องหุ้มอยู่ <laughs> โอเค เสร็จยัง จะอยู่ตรงนี้คนเดียวหรือว่าจะเข้าครัวไปกับฉัน
จะไปทำอะไรแล้ว
จะอยู่ตรงนี้อยู่คนเดียวนะ เข้าครัว จะเข้าครัวไปอยู่นู่นก็ไปช่วยกันทำกับข้าว สวยแล้ว เก็บนะจ๊ะ กลัวหาย ถามเนี่ยยาย ถามทุกคนที่บอกยายสวยไหม <laughs> ถามดิ
แล้ว
ฮะ ถามหน่อยเร็ว เร็ว ยายเขาดิ เขารอดูกันอยู่
ไม่ถาม
โอ้โห นึกก็ลืมซะแล้วกระเป๋าตังค์ น่ากลัวจะมีหลายไว้กระเป๋าลูกเนี่ย <laughs> เออ ถามหน่อยก็ไม่ถามเนี่ย เก็บซ่อน นี่ อ่ะ ไปทำกับข้าวกันเถอะ แกงส้มมันเนี่ย อึ๊บ มาอยู่ในครัวแล้วนะจ๊ะ ตะกร้าต้องติดตัว เพราะว่าซ่อนทรัพย์สมบัติไว้
มันดอกอะไร ทัดไว้เหนือหู
เดี๋ยวจะให้คุยกับ FC แล้ว
ฉันอยากจะรู้
นี่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ดอกไม้นั้น จงกลิ่นหอมเย็น
คนขี้ร้อยก็ไม่ได้
จะเป็น
หนักหัวใคร
มาริวันหอมดอก
เช้ามาแล้วเนาะ
นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
เริ่มร้องเพลงแล้ว
นั่นดอกอะไร
ดอกอะไรก็เรื่องของฉัน
ไว้เหนือหู
มันเรื่องของฉันน่ะ
ฉันอยากจะรู้
อยากรู้ก็ดูเอาเอง
ไม้นั้น จงกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาริวัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาริวัน
ไม่นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
ไม่ได้ ให้ไม่ได้
เจ้าเอ๋ยจะอ่อนลำสวยเจ้า
เอาลำด้วยอะ
จะอ่อนลำสวยพี่ว่าลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมิน
รักแล้วอย่าเมินหน้านี้
เฮ้ยจิมบาละเนอเฮ้ยละเฮ้ยจิมบาละเนอเจ้าเอ๋ยจะอ่อนลำสวย
สาวเอ้ยจะอ่อนลำสวย พี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี่
เฮ้ยจิม
บาละเนอเฮ้ยละเฮ้ยจิมบาละเนอ
เจ้าเอ๋ยจะ
อ่อนลำสวย สาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวย พี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้านี้
เฮ้ยจิม
บาละเนอเฮ้ยละเฮ้ยจิมบาละเนอ
เจ้าเอ๋ยจะอ่อนลำสวยเอาว่า
อ้าวสาวเอ้ยจะอ่อนลำสวย พี่มาลำด้วยน้องอย่ามวยหน้าเมินรักแล้วอย่าเมินหน้าหนี
เฮ้ยจิมบาละเนอเฮ้ยละเฮ้ย
บาละเนอโอเค อ้าว กินกล้วยยัง กินน้ำยังลืม
เออยังไม่ได้กิน มาใส่ขวดจ้า
<laughs> ทุกวันเอาขวดน้อย ขวดน้อยมันอยู่ในบ้านที่เป็นขวดน้อยอะ ข้างนอกมันมีแต่ขวดใหญ่ไง ก็เลยเอาใส่แก้วให้ จะเอาไปกินน้ำเป็นขวดขึ้นมาเลย นั่นแหละมันเหมือนกัน มันลีนออกมาจากขวดใหญ่นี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 ่ ขวดน้อยมันอยู่ในบ้านขี้เกียจไปเอา ฉันจะซื้อแบบขวดน้อยเข้าไว้ไงทุกคน เช้ามาก็จะเปิดส่งให้ขวดขวดไงวันนี้ฉันก็ <laughs>
อืมอืม
ให้กินแก้วบอกไม่เอาเป็นขวดเลยเชีย คุณยาย1แก้วค่ะ คุณหมอเขาสั่งมานะคะเช้ามาต้องกินน้ำ1แก้วแต่กล้วยไม่มีให้กินวันเนี้ย เดี๋ยวค่อยกินเอนชัวตามไปทุกคน
มันมากกว่าขวดเนี่ย
นั่นแหละดีละดีกว่าเป็นขวดมากกว่า ค่อยๆกินไปสิไม่ได้รีบร้อน กินแล้วเดี๋ยวจะให้คุยกับ FC แล้วเนี่ย ฉันก็ยังไม่ได้กินกาแฟแพนด้ากินกาแฟยัง แอดมินพี่หนึ่งเสียงแจ๋วๆเลย <laughs> ใส่ขวด พี่หนึ่งเหยียบขวดผิดนี่โอ้ธรรมดาจะหยิบขวดเล็กให้เนี่ย ขวดเล็กมันก็อยู่ในบ้านฉันขี้เกียจเดินเข้าไปเอาก็ลินจะขวดใหญ่ให้ <laughs> จะเอาเป็นขวดขึ้นมาเลยนุ่ยดอกไม้นี่ แม่ น้ำลูกเดือยก็ไม่ได้ต้มหลายวันแล้วเนี่ย ยุ่งเนาะ ทำ นู่นนี่นั่นทำน้ำพริกน้ำพายด้วยช่วงนี้ทำน้ำพริกขายนะจ๊ะ
อืม ทุกเลย
อ่ะ กินกล้วยส้มไม่มีไอ้กินส้มกล้วยไม่มีวันเนี้ย กินให้หมดเลย
คืนไม่ค่อยนอนหรอกว่า
ฮะ
ข้างเช้ามันนอน <laughs> แม็ดเลย
มันนอน
เอ้ย
ยังไม่ได้หุงข้าวยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเพิ่งจะลุกมาแล้วอาบน้ำให้ยายเสร็จแล้วก็มานั่งกันเนี่ย ข้าวก็ยังไม่ได้เสียบจานก็ยังไม่ได้ล้าง <laughs> รับสมัครคนล้างจานหุงข้าวจ้า <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างเดียว หวานไหม หวานไหม
มันไม่เปรี้ยวอะ
ไม่เปรี้ยวถามว่าหวานไหมบอกไม่เปรี้ยวแสดงว่าก็ไม่หวานใช่ไหม
มันก็หวาน
น่าหลานแฟนใช่ไหม ตื้นตันใจใช่ไหมแพนด้า กินส้ม เช้ามาก็ต้องกินละ เดี๋ยวอีกสัก ครึ่งชั่วโมงก็กินเอนชัว วันนี้คนเดียวด้วย เดี๋ยวให้ยายช่วย รู้เปล่ายายหุงข้าวทำกับข้าวนะ ฉันจะเตรียมส่งน้ำพริกเขารู้เปล่าได้ไหมแล้ว ทำกับข้าวให้กินหน่อยวันเนี้ย
น่ากลัวไม่ได้
ฮะ ไม่ได้ทำไมอะ ทำไมไม่ได้อะ ต้องได้สิ
ก็ขามันไปไม่ไหวจะไป
ไม่ ได้ใช้ให้เอาขาทำอะไร ฮึบลุกเลยขี้เกียจค่ะเนาะขี้เกียจ จะกินกาแฟเนี่ยยังนั่งอยู่เนี่ยเห็นไหม กาแฟก็ยังไม่ได้กินนะเนี่ย ทำไมเป็นคนแบบนี้ หายาย ทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมเป็นคนแบบนี้
ไม่รู้เหรอ
มันจะจบคลิปแล้วถ่ายให้จบหน่อย นั่นเชียว